สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย นะครับคลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้ก็จะมาพูดวิธีการหาไก่พม่าหน้าหงอน นะฮะ เราจะหาไก่พม่าหน้าหงอน ลูกขยันลูกสเต็ปดีๆเราจะหาแบบไหน นะและเราจะไปเปรียบ พม่าแบบไหนเชิงไหนที่จะ ไก่พม่าหน้าหงอนของเราได้เปรียบนะฮะ วิธีการหาไก่พม่าหน้าหงอนนะฮะ ไก่พม่าหน้าหงอนของเรานั้นนะฮะต้องมีลูกขยันนะหนึ่งต้องมีลูกขยัน และสองมีสเต็ปดีๆนะฮะมีสเต็ปดีๆ นะ กำลังอย่าให้ตกนะครับกำลังอย่าให้ตก และนั่นคือที่ขาดไม่ได้เลยลูกหน้าดีๆนะครับ2 ถึง 3นะครับ2 ถึง 3นะ ให้เพื่อนๆหานะสเต็ป ลูกหน้าเนี่ยนะฮะให้ขึ้น1 2และ3นะ ถ้าช่วงในยกเนี่ยนะครับไก่ของเรา ก็จะ เหนื่อยหอบเนี่ย ก็ขอให้ได้1 2นะครับ1 2นะลูกหน้านะครับเฉพาะลูกหน้านะ ลูกจับนั้นต่างหากนะฮะลูกจับนั้นต่างหาก นะครับ เมื่อเราหาได้สเต็ปนี้แล้วนะฮะ ให้เพื่อนๆนะไปหา ไก่เชิงพม่านะครับให้เป็นพม่าหัวล่างนะ เป็นพม่าหัวล่างหรือพม่าหน้าคางนะให้เพื่อนๆไปหานะ หัวล่างนี่ บนหัวเขาเนี่ยจะโล้นนะจะโล้นจะไม่มีเส้นขนนะให้เพื่อนๆหาแบบนั้นนะ พม่าหัวล่างนะหรือพม่าหน้าคางเนี่ยนะครับ หัวเขาจะไม่ค่อยมีเส้นขนหรอกนะครับ เขาสเต็ปของเขานะฮะมันก็ถ้ามีลูกหน้านะ ของเขาก็จะอยู่ประมาณ 1-2 นะครับ ถ้าเหนื่อยนะลูกหน้าของเขาเนี่ยถ้าไก่ของเขาหอบขึ้นมาเนี่ยนะลูกหน้าของเขาก็จะได้1ครั้งนะ1ครั้งหรือไม่ได้เลยนะนอกเสียจากว่าจับนะครับจับแล้วก็โยนเท่านั้นนะ ของเรานะเป็นพม่าหน้าหงอนเนี่ยนะครับ ถึงไก่เราจะหอบนะแต่ก็ขยันนะขยันแล้วก็ลูกหน้าดีๆเนี่ย1 2ก็ยังขึ้น1หรือถึง2นะครับนะ แต่เนี่ย ให้เราหาพม่าหัวล่างนะให้หาพม่าหัวล่างแล้วมันก็จะเข้าทางพม่าหน้าหงอนของเรานะพม่าหน้าหงอนของเราก็จะได้เปรียบนะให้เพื่อนๆไปหา พม่าหน้าหงอนแบบที่ผมว่านะก็จะได้ไก่ที่ได้เปรียบนะไก่ที่ได้เปรียบแล้วก็กำชัยกลับบ้านนะรับรองนะผมรับรองได้เลยว่า 90% ถึง 100% ที่จะกำชัยกลับบ้านให้ไปเปรียบกับพม่าหัวล่างเนี่ยนะพม่าหัวล่างหรือพม่าหน้าคางเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเราเอาไปเปรียบแบบนั้นนะครับก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้นะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะฮะมีประมาณนี้ก่อนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ